มากันในหัวข้อนะคะห้าเส้นร้าย ที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ฟังดูแล้วนะคะเหมือนกับแบบน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมา รู้ความจริงกันว่าห้าเส้นร้ายน่ะ ส่งผลกับ เราอย่างไรโดยดูจากลายมือนะคะนะคะหรือว่ากางมือออกมาเลยนะคะว่าเส้นห้าเส้นนี้เรามีหรือไม่นะคะแล้วถ้ามีนะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามานะคะก็ขอบคุณนะคะเข้ามาชม live สดนะคะแล้วก็เข้ามาชมย้อนหลังก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ได้ชมกันนะคะเพราะว่าบางทีบางท่านนะคะมีเพื่อนนะคะแล้วเกิดเขามีเส้นแบบนี้นะคะแล้วก็แล้วก็ประสบปัญหาแบบปัญหาตามเส้นลายมือห้าเส้นนี้แล้วเขายังไม่มีทางแก้ไขนะคะ ไลค์หนึ่งไลค์นะคะแชร์หนึ่งแชร์ที่เพื่อนๆแชร์ออกไปมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ด้วยเลยนะคะคือเส้นแรกคือเส้นล้มละลายเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆกางมือแบมือออกมาเลยค่ะว่ามีหรือไม่นะคะค่ะเชิญโค้ชหนึ่งค่ะ
ครับต้องบอกก่อนนะครับ ว่าโค้ชหนึ่งไม่ได้อยากนำข้อมูลข้อมูลมาเพื่อให้ตื่นตระหนกนะครับ แต่เจตนาเนี่ยต้องการให้ ทุกๆท่านนะฮะที่รู้ว่ามีเส้นที่โค้ชหนึ่งจะพูดต่อไปเนี้ย ถ้ามีนะครับจะได้อนาคตนะครับจะได้เตรียมตัววางแผนนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับอันนี้คือเจตนาที่โค้ชหนึ่งนะครับเอาเส้นร้ายมาบอกให้ ฟังณวันนี้มาเริ่มกันเลยครับเส้นแรกลายมือล้มละลาย เรามาทวนกันหน่อยนะครับ เส้นนี้นะครับ ถ้าตามโค้ชหนึ่งมานะครับก็จะพอทราบแล้วนี่คือเส้นชีวิตนะครับโค้งลงมา บนเส้นชีวิตนะครับ ก็คือเส้น สมองนะครับ บนเส้นสมองก็คือเส้นหัวใจ แล้วเจ้าตัวเส้นล้มละลายนี่นะครับ มันก็ขึ้นบนเส้นหัวใจนะครับ เห็นสีแดงที่โค้ชหนึ่งเขียนไว้ไหมครับ รูปร่างหน้าตาเขานะครับ เห็นไหมฮะ จะเหมือนตัว วี แล้วก็มี เส้นนะครับแยกมาข้างล่างเป็นตัว วี อย่างนี้นะฮะ ในลายมือจริงนะครับ ความกว้างของตัว วี อาจจะแคบกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะมีลายมือจริงที่พิมพ์ไว้นะฮะ เนื่องจากโค้ชหนึ่งก็ใช้เวลาไปค้นหาว่าเอ๊ะข้อมูลในวันนี้ หลายคนคงอยากทราบว่า ในลายมือจริงมันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งให้เห็นนะฮะว่าในลายมือจริง หน้าตาของเส้นแบบนี้จะเป็นแบบไหนมาดูกันเลย ตะกี้จำกันได้ใช่ไหมฮะว่าตำแหน่งที่ขึ้นคือขึ้นบนเส้นนี้เส้นหัวใจนะฮะ ตรงนี้จริงๆมีเส้นนะครับ แต่เนื่องจากหมึกมันดำ เลยยังไม่เห็นแล้วก็จะมีตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นรูปตัว V อันนี้คือลายมือจริงนะครับ ที่เจ้าของมือมา ปรึกษากับโค้ชหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนะย้อนไปสิบกว่าปีนะครับ คนที่มาหาโค้ชหนึ่งเนี่ยคือเส้นต่างๆได้สร้างความเสียหายแล้วนะครับ หมายถึงว่าในเคสอันนี้ก็เช่นกันว่าโค้ชหนึ่งได้อ่านว่าเจ้าของมือนั้นต้องประสบกับความล้มละลายครับ ก็ จึงรู้เจ้าของมือจึงรู้ว่าเส้นนี้เกิดแล้วขึ้นจริงนะครับ คราวนี้มาถึงพศนี้เนี่ยโค้ชหนึ่งอยากให้ทุกคนนะครับ ที่เส้นล้มละลายยังไม่ทำงานนะฮะถ้าเรามีเส้นแบบนี้ จะได้เตรียมตัววางแผนนะครับ ว่าตอนที่เราทำธุรกิจทำธุรกรรมต่างๆอย่างเงี้ยเราจะได้ระวังตัวเป็นพิเศษนะครับหรือจะได้มาปรึกษากันก่อนนะครับ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะเขียนนะฮะเป็นหมึกแดงจะได้ให้เห็นชัด นะครับจริงๆตรงนี้มีเส้นอยู่นะครับแต่เนื่องจากน้ำหมึกมันบัง เป็นเส้นอย่างนี้ นะครับ ปากกามันจะใหญ่ไปนิดนึงครับแล้วก็เห็นไหมฮะ จะเป็นตัว V อย่างนี้ฮะ นะครับเส้นนี้เกิดขึ้นจริงแล้วตอนที่เจ้าของมือมาหาโค้ชหนึ่งนะครับให้อ่านตัวลายมือนะครับ ซึ่งก็เกิดการล้มละลายเกิดความเสียหายจริงนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเส้นแบบนี้นะครับโค้ชหนึ่งอยากให้อย่างนี้ฮะ เห็นก่อนนะครับ จะได้หาทางป้องกันในอนาคตนะครับอันนี้ด้วยความหวังดีเลยนะครับเพราะเพราะว่ามาตอนล้มละลายแล้วจิตใจมันก็ห่อเหี่ยวนะครับเงินก็หมดนะครับ แล้วก็แก้ไขยากด้วยนั่นคือประเด็นครับ
นะคะทำงานประจำแล้วมีมีโอกาสมีเส้นแบบนี้ไหมคะหรือหรือว่า เฉพาะคนที่ทำธุรกิจหรือเปล่าคะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับสสถิติส่วนใหญ่นะครับเส้นล้มละลายเนี่ยเกิดกับคนที่ทำธุรกิจ เกิดกับคนที่เป็นนักลงทุนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ พนักงานประจำนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิต หมายถึงว่ามีบัตรเครดิตหลายๆใบนะครับแล้วไม่มีเงินผ่อนชำระเขานะครับที่และที่สำคัญมีเส้นลายมือ ล้มละลายตามที่ โค้ชหนึ่งได้เขียนนะฮะ ก็ล้มละลายได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะก็ ค่ะเพื่อนๆคะก็ได้รับรู้ข้อมูลในเรื่องของเส้นล้มละลายแล้วนะคะก็ยังไงก็แบมือของท่านหรือกางมือของท่านนะคะมาดูว่ามีเส้นนี้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเรานะคะมาชมนะคะเส้นต่อไปนะคะเป็นเส้นอะไรนะคะ
ลายมือมหาอุบาทนี่นะครับ ตำแหน่งที่เขาขึ้นนี่นะครับก็คือขึ้นที่เส้นชีวิต นี่คือเส้นชีวิตนะครับ แล้วเส้นเนี่ยฮะที่โค้ชหนึ่งเขียนไว้สีแดงนะฮะเป็นเกาะโป่ง จะเกิดตอน ไม่ใช่ตอนริมสุดก็ได้นะฮะ เกิดบริเวณกลางเส้นชีวิตก็ได้ หรือเกิดอย่างที่โค้ชหนึ่งเขียนไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ข่าวดีก็คือใครมีเส้น ลายมือมหาอุบาทนะฮะ ตอนแรกตอนเริ่มต้นของชีวิตต้องร่ำรวยก่อน จะรวยมากรวยน้อยก็ขึ้นอยู่กับ จุด จุดจุดกลางนี่นะฮะเห็นไหมฮะรัศมีของเกาะเนี่ยนะฮะ ถ้าเกาะอันนี้แคบ ก่อนที่จะเกิดความเสียหายหรือก่อนจะมหาอุบาทก็จะรวยประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกาะอันนี้นะฮะกว้าง เกือบหนึ่งเซนติเมตรนะฮะรัศมีเขาเนี่ยตอนแรกก็จะรวยเป็นหลักร้อยล้านพันล้านก่อน แต่ตอนหมดตัวเหมือนกันครับคือหมดเลยไม่เหลืออะไรนะครับ และถ้าเกาะใหญ่มากหมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเกือบถึงหนึ่งเซนติเมตรหรือบางคนหนึ่งเซนติเมตรนะครับ บางคนถึงกับ เสียสติเพราะการที่ตัวเองหมดตัวนะฮะคือรับไม่ได้ครับอันนี้คนหนึ่งก็เจอ จริงๆแล้วนะฮะในการอ่านข้อมูลและเมื่อคนคนนี้มาหาโค้ชหนึ่ง เส้นอันนี้ก็ได้ทำงานแล้วซึ่งโค้ชหนึ่งอ่านก่อนแล้วเขาก็จึงให้ข้อมูลกลับมาว่าเป็นไปตามนั้นเดี๋ยวจะให้เห็นนะครับ ลายมือจริงๆเลยว่า หน้าตาเส้นอย่างนี้นะครับพอขึ้นในลายมือจริงที่พิมพ์เนี่ยจะเป็นอย่างไร เป็นเส้นนี้เลยครับ จำภาพเมื่อกี้ได้ไหมครับ เห็นเส้นหรือยังครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นเกาะโป่ง รัศมีตรงนี้นะฮะ สำหรับคนนี้นะครับลายมือแบบนี้เกือบหนึ่งเซนนะครับ ความจริงของลายมือของบุคคลท่านนี้ก็คือว่า ร่ำรวยมากครับตอนต้นของชีวิตจนถึงตอนกลางคนนะครับ เป็นหลัก หลายร้อยล้านนะครับ ในสมัยก่อนนู้นก็ถือว่าเยอะมากครับสิบกว่าปีที่แล้ว แต่พอมาถึงจุดนะครับ ที่เกาะอันนี้นะครับ จริงๆมันจะมีรายละเอียดเรื่องการวัดอายุนะครับ เอาเป็นว่าเจ้าของมือมาเจอโค้ชหนึ่งนะครับตอนที่เกาะอันนี้พร้อมทำงานนะฮะหมายถึงเขาทำงานไปแล้วแล้วจึงมาเจอกัน โค้ชหนึ่งก็บอกว่าจะต้องหมดตัวทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนต้นต้องรวยมหาศาลก่อนแล้วก็หมดทั้งหมด ซึ่งเจ้าของมือยอมรับว่าจริงครับตอนที่มาคือหมดตัวแล้วนะครับแล้วกำลังเครียดอย่างหนักนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไรนะฮะซึ่งสิบกว่าปีที่แล้ววิธีการแก้ไขก็ยังไม่ดีเท่ากับปัจจุบันนะครับ ก็คิดว่าเส้นนี้ก็เล่นงานลายมือท่านนี้ไปเยอะมากครับเห็นไหมฮะเกาะ ใหญ่มากนะครับรัศมีเกือบหนึ่งเซนนะครับ อีกอย่างที่เคยพบนะครับสำหรับคนที่อายุเดินถึงนะฮะย้ำนะครับ ต้องวัดเส้นก่อนนะครับแล้วโค้ชหนึ่งจึงอ่านว่าเส้นอันเนี้ยพร้อมทำงานหรือเปล่า บางคนไปซื้อบ้าน ซื้อหลักทรัพย์สร้างโรงงานใหญ่โตตอนที่เกาะอันนี้ ส่งผลกับชีวิตเขา ก็เกิดเรื่องเสียหายอย่างไม่น่าเชื่อครับ
ค่ะเขาเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะมีช่วงไหนที่เขาจะหมดตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจากลายมือที่โค้ชหนึ่งเห็น ให้เห็นตอนนี้เลยนะครับจริงๆเรามีหลักวิชาเขาเรียกว่าวัดอายุนะครับลงบนเส้นลายมือนะครับอันนี้โค้ชหนึ่งจะประมาณคร่าวๆนะครับโดยใช้
ค่ะ
ประสบการณ์นะครับอันนี้ก็ประมาณสี่สิบกว่า สี่สิบกว่าปีนะครับ
สี่สิบกว่าปี
ฮะเส้นหมดตัวจึงทำงาน
อืมค่ะ ถือว่า น่ากลัวเหมือนกันนะคะที่โค้ชคะมีคุณจันยานะคะถามมาว่านะคะ ถ้าคนธรรมดามีเส้นแบบนี้ เส้นล้มละลายแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอะค่ะโค้ชแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิต จะล้มละลาย ได้ไหม
ไม่เคยพบครับที่คนไม่มีเครดิตแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรจะมีเส้นล้มละลายครับ
ค่ะคือสรุปว่าคนที่มีเส้นแบบนี้คือหนึ่งต้องมีการลงทุนทำธุรกิจ
ครับกู้เงินกับสถาบันนะครับหรือใช้บัตรเครดิต
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
วงเงินหลายใบแล้วก็รวมกันแล้วก็เป็นจำนวนมากจึงจะมีเส้นนี้รองรับครับ
อืมแล้ว
ลักษณะเป็นเกาะโปร่ง ตรงกลาง นะฮะถ้าเกาะอันนี้ใหญ่ ก็เป็นศัตรูกันมากเสียหายจำนวนมากถ้าเกาะแคบก็เป็นศัตรูกันเล็กน้อยเสียหายจำนวนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ช่วยผู้อื่นและเป็นศัตรูนะฮะ จากประสบการณ์ของโค้ชหนึ่งนะฮะผู้ที่มาให้โค้ชหนึ่งอ่าน ลายมือนะครับก็เป็นคนที่เจ้าของมือสนิทสนมรักใคร่ และ จริงๆแล้วเป็นคนใกล้ตัวครับ เช่นเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เจ้าของมือรักนะครับถ้าใครมีเส้นแบบนี้นะครับเมื่อเราไปช่วยนะครับและจากประสบการณ์นะฮะถ้าเกาะอันนี้ใหญ่นะฮะเกาะโป่งใหญ่ เจ้าของมือก็จะรักและอยากช่วยคนนั้นอย่างมากเช่น ช่วยเงินเป็นจำนวนมากเป็นหลักสิบล้านร้อยล้านนะครับภายหลังคนที่เจ้าของมือช่วยไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด ไม่เว้นแต่ญาติพี่น้องนะครับ ก็จะเริ่มทะเลาะเบาะแว้ง โกรธเคืองกัน เป็นศัตรูกัน และท้ายสุดถึงขั้น ฟ้องร้องเป็นคดีความมองหน้ากันไม่ติดนะฮะถึงขั้นเกลียดกันไปทั้งชาติเลยก็ได้นะครับถ้าเกาะอันนี้ใหญ่ เดี๋ยวจะให้เห็นเส้นนะครับในลายมือจริงว่าหน้าตาจะเหมือนกับเส้นที่โค้ชหนึ่งได้เขียน ให้เห็นหรือเปล่านะครับ ชีวิต มีเส้นที่ต่อแตกออกจากเส้นชีวิตเห็นไหมฮะค่อยๆดูนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็แตกเป็นง่าม มีพื้นที่ตรงนี้เป็นเกาะโป่ง เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะใช้ เมจิกนะครับเขียนให้ดูนะครับ คือเส้นนี้นะครับ นะฮะแตกเป็นง่าม แล้วก็เป็นอย่างนี้ เห็นชัดนะครับ ทวนนะครับเจ้าของมือ ในเคสอันนี้ก็แล้วกันไปช่วย ญาติพี่น้องลงทุนนะครับและให้เป็นคนสำคัญ ในกิจการคุมเรื่องการเงินมีอำนาจนะครับในกิจการของเจ้าของมือนี่นะครับภายหลัง โกรธเคืองกันเพราะมีปัญหา ทางธุรกิจนะครับ แล้วจึงมีการฟ้องร้องกันในที่สุด เป็นศัตรูกันทั้งที่เมื่อก่อนรักกันมากครับนี่คือประสบการณ์จริงที่คนหนึ่งเอามาเล่าครับ
ค่ะ ขอบคุณโค้ชค่ะ มีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบปิยพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะคุณแดงนะคะ สวัสดีค่ะคุณตะวันแสงทอแสงนะคะ คุณเจี๊ยบบอกว่าถ้ามีเส้นพวกนี้จะแก้ไขอย่างไรนะคะ คุณเจี๊ยบคะ เดี๋ยวติดตามตอนท้ายนะคะ จะมี วิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ เดี๋ยว ชมไป พร้อมๆกันกับกับแล้วก็ดูฟังโค้ชหนึ่งอธิบายไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีบอกว่าเราสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างไรนะคะ
ครับต่อกันเลยนะครับที่เส้นที่สี่ ลายมือถูกหลอกหมดตัวนะครับ เป็นชุดอย่างนี้เลยครับหน้าตาที่เป็นเส้นสีแดงที่โค้ชหนึ่งเขียนไว้นะฮะเห็นไหมฮะ เส้นที่แตกออกมาจากเส้นชีวิตมีลักษณะโค้ง เหมือนทรงก้นกระทะครับ แล้วก็มีเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้จะออกมาจาก ส้นมือก็ได้นะครับ หรือออกมาจากเส้นชีวิตเช่นกัน แบบที่คนหนึ่งเขียนไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาชนกันจนมีลักษณะเหมือน จะเรียกว่าเครื่องหมายคูณก็ไม่ไม่ใช่เครื่องหมายคูณทีเดียวนะครับ จะเป็นเครื่องหมายบวกก็ไม่ใช่เครื่องหมายบวกทีเดียวนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้เลยอันนี้ต้องจำหน้าตาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ บวกก็ไม่ใช่คูณก็ไม่ใช่นะมันผสมผสมกันอยู่ แต่โครงสร้างที่มันชนกันแล้วเนี่ยนะฮะในลายมือจริงจะค่อนข้างเห็นชัดนะครับจุดตรงนี้นะฮะ จะเป็นลักษณะไขว้กันที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ จากประสบการณ์ตรงนะฮะความหมายที่โค้ชหนึ่งเคยเจอนะฮะ เจ้าของมือนั้นถูกคนอื่นนะฮะจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวก็ได้นะครับเชิญชวนครับลงทุนนะครับ และคำเชิญชวนนั้นก็ ทำให้เจ้าของมือนั้นเคลิ้มครับ เพราะเขาพูด ดีข้อมูลดีก็ได้เจ้าของมือเลยอยากร่วมทุนร่วมหุ้นนะครับ และไม่ใช่แค่อยากอย่างเดียวนะฮะเนื่องจากชื่อเนี่ย ถูกหลอกหมดตัวหมายถึงว่าต้องมีความอยากสุดๆฮะที่จะเอาเงินตัวเองที่จะเอาทรัพย์สินของตัวเองทุ่มไป เพื่องานนี้นะครับมันจึงเป็นที่มาของถูกหลอกหมดตัวนะครับถ้าเป็นยุคนี้ก็เป็นประเภทแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆนี่นะฮะที่ นำเสนอข้อมูลว่าได้เงินง่ายได้เงินเร็วนะครับเลยทำให้เจ้าของมือเสร็จฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครมีเส้นแบบนี้นะครับหรือมีเหตุการณ์นะฮะ ที่ใครจะชวนลงทุนนะครับเช็คก่อนว่ามีเส้นหน้าตาแบบนี้ไหม เส้นถูกหลอกหมดตัวเนี่ยนะถ้ามีนะครับ ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับโดยเด็ดขาดนะครับ โดยที่มาที่ไปนะฮะเวลาที่จะเกิดเรื่องจริงๆของใครที่มีเส้นแบบนี้นะฮะเขาจะให้ข้อมูลดีมากครับ และเขาจะบอกว่าการได้เงินคืนมาผลกำไรดีมากครับคือจะดีเกินเหตุผลนะฮะ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเกิดขึ้นกับเจ้าของมือนะครับที่มีเส้นตามที่โค้ชหนึ่งได้เขียนไว้นะฮะอันนั้นนะครับหมายความว่าเส้น ถูกหลอกหมดตัวกำลังทำงานนะครับต้องระวังเลยนะครับต้องระวังเลย เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะเห็นเส้นลายมือจริงนะครับอันนี้มีตัวอย่างด้วย เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จะดูยากสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเส้น ค่อนข้างจะเยอะ จริงๆแล้วพอเป็นในลายมือจริงนะฮะ เส้นน่ะมันมีผสมกันหมดเลย นะทับกันไปทับกันมานะฮะเพราะฉะนั้นการอ่านนี่ก็ต้องเชี่ยวชาญนะฮะ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะเขียนให้ดูนะครับจะได้เห็นชัด ว่าเส้นถูกหลอกหมดตัวสำหรับลายมือจริงอันเนี้ย มัน มันหน้าตาเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเส้นที่งอกมาจากเส้นชีวิต นี่นะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็โค้งโค้งโค้ง มาหยุดตรงเส้นตรงนี้นะฮะ จุดสำคัญนะครับอีกอันหนึ่งฮะคือเขาต้องหยุดตรงเส้นสมองนะครับ ไม่เกินนะฮะ หยุดตรงเส้นสมองพอดีนะครับ แล้วก็มาอีกเส้นหนึ่ง จำหน้าตาสักครู่ได้ไหมฮะที่เป็นรูปภาพปกตินะฮะ เส้นอันนี้ก็เกิดจากเส้นชีวิตโค้งลงมาตัดเห็นไหมฮะเป็นเครื่องหมายบวกก็ไม่ใช่คูณก็ไม่เชิงอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นลายมือจริงเลยนะครับที่เจ้าของมือนั้นมาหาโค้ชหนึ่ง ตอนที่ถูกต้มไปแล้วนะครับหมดตัวจริงๆครับโค้ชหนึ่งเลยอยากให้ ก่อนจะลงทุนอะไรโดยเฉพาะการลงทุนนั้นดูดีเหลือเกินดูดีเกินเหตุนะครับ ดูลายมือนะครับว่ามีเส้นถูกหลอกหมดตัวไหมนะครับอย่างน้อยๆนะครับ ด่านแรกจะได้ตัดสินใจยากหน่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโค้ชคือลอล่าสงสัยค่ะถ้าไม่ใช่ลงทุนนะคะเส้นนี้จะมีในลายมือไหมคะ
ไม่เคยพบว่ามีครับ จากประสบการณ์ของโค้ชหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะก็ได้ฟังได้ชมนะคะมาแล้วนะคะสี่เส้นแล้วนะคะท่านใด นะคะ ลอล่าไม่ไม่ไม่ได้ถามว่ามีหรือไม่มีนะคะเพียงแต่ว่าลองดูนะคะว่าสังเกตนะคะลายมือของเราบางทีวันนี้ยังไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าลายมือเส้นบางเส้นมันมีขึ้นได้หายได้ขึ้นใหม่ได้นะคะลองดูนะคะสังเกตมือเราทุกๆวันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นก่อนเราสามารถแก้ไขแล้วรู้เท่าทันลายมือก่อนนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเส้นสุดท้ายนะคะ สุดท้ายกันแล้วนะคะเส้น
ครับก็ตามชื่อเลยนะครับ ว่าลายมือตายเพราะ รักมากนะครับ เส้นความรักนะครับ ก็เป็นเส้นข้างบนสุดนะครับ ก็คือเส้นหัวใจนั่นแหละครับ เห็นไหมฮะที่โค้ชหนึ่งเขียนไว้ สีแดง จุดสังเกตชัดๆเลยนะครับ เส้นนี้ต้องยาวนะครับคือเกิดมาจากตั้งแต่ใต้นิ้วก้อยนะครับแล้วก็พาดยาวมาเลยนะครับ จนถึงจบที่นิ้วชี้เลยนะฮะต้องยาวนะฮะ ถ้าสั้นๆแต่ตรงๆก็ไม่ใช่นะครับต้องยาวอย่างนี้เลย แต่ในลายมือจริงอาจจะไม่ตรงขนาดนี้นะครับ แต่มองแล้วก็จะมีลักษณะตรงนะครับ คนที่มีเส้นแบบนี้นะฮะที่โค้ชหนึ่ง ได้พบเจอในการอ่านเส้นเขาแต่วันนี้นะฮะโค้ชหนึ่งพยายามค้นหาเส้นนี้เนื่องจากมัน สิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่มีคนที่มีเส้นแบบนี้ มาให้โค้ชหนึ่งอ่านนะครับ แล้วก็ค้นแล้วก็ไม่เจอวันนี้ก็เลยไม่มีตัวอย่างจริงนะครับ แต่ยังจำเรื่องราวได้อยู่ครับ ใครที่มีเส้นลักษณะตรงนะครับเห็นไหมฮะ ดูตามกันเลยนะฮะ ความหมายคือ เจ้าของมือจะรัก คนรักของตัวเอง สุดชีวิตครับ ใครไม่มีเส้นนี้เนี่ยคิดไม่ออก คิดตามคนหนึ่งไม่ออกฮะต้องมีเส้นแบบนี้ นะครับจะรักมาก ถ้าคนรักเราไม่อยู่ นะครับเราก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วนะครับ จากประสบการณ์ตรงนะครับ เจ้าของมือนะครับเมื่อคนรัก จากไปจากมีสองแบบนะครับ จากแบบแรกคือเลิกลาไป จากแบบสองก็คือว่าเสียชีวิตนะครับ ภายหลังเจ้าของมือที่มีเส้นแบบนี้นะฮะคนรักของเจ้าของมือที่มีเส้นแบบนี้จากไป จะด้วย จากเป็นหรือจากตายก็แล้วแต่นะครับเจ้าของมือนั้น ก็ จะไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะครับบางคนนะครับก็ตรอมใจตาย นึกออกไหมฮะ ตรอมใจตายบางคนก็ ทำอัตวิบากกรรมก็คือการฆ่าตัวตายนะครับ คนหนึ่งอยากเตือนอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่มีเส้นลักษณะตรงแบบนี้ เวลาจะรักใครนะครับ ไม่ควรทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกินร้อยนะครับ สำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับ การต่อสู้เบื้องต้นทางจิตใจของเราเนี่ยในแง่ความรักต้องไม่รักมากนะครับ แต่ไม่ง่ายนะครับเพราะใครที่มีเส้นแบบนี้เนี่ยเวลารักใครก็จะรักมากเนื่องจากเขาไม่รู้นะครับ ว่าทำไมความรู้สึกของเราถึงรักมากในแง่ความรักนะครับแต่คราวนี้รู้แล้วว่าถ้ามีเส้นแบบนี้มันจะครอบงำจิตใจในแง่ความรักให้รักมากรักสุดๆโลกนี้ขาดไม่ได้ถ้าเขาไม่อยู่เราต้องตาย แก้เบื้องต้นก่อนนะครับโดยเฉพาะคนที่ อายุยังไม่มากนะครับหรือช่วงวัยรุ่นถ้ามีเส้นแบบนี้นะครับการแก้ไขเบื้องต้นคือหลอกความรู้สึกเรานะครับ ในแง่ความรักไม่ให้รักมากไม่ให้ทุ่มเทมากนะครับ เส้นอันนี้ จึงไม่ส่งผลให้ฆ่าตัวตายเร็วกว่ากำหนดครับนี่คือการแก้ไขเบื้องต้นนะครับแต่ไม่ง่ายครับต้องลองฝึกครับโค้ชหนึ่งถึงบอกว่าถ้าเราทราบก่อน ว่าเส้นลายมือนะครับ ใน ในแง่เส้นที่ให้ผลร้ายเกิดขึ้นกับใครก็แล้วแต่ รู้ความหมายแล้วนะครับเมื่อเรารู้ความหมายเราก็จะรู้ถึงรูปแบบที่จะรู้จะแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนการแก้ไขระดับลึกซึ้งขั้นสูง นะครับก็ต้อง inbox เข้ามาหรือมาปรึกษากับโค้ชหนึ่งครับเพราะมันมีรายละเอียดมากจริงๆครับมันไม่ง่ายนะครับอันนี้ต้องปรึกษาครับ
ค่ะ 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 โค้ชหนึ่งก็ได้บอกไปแล้วนะคะ คุณเจี๊ยบปิยพัฒน์ที่ถามมาว่าถ้า เอ่อถ้าถ้ารู้แล้วนะคะว่าจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ก็ inbox เข้ามานะคะโค้ชหนึ่งก็จะมีวิธีการแก้ไขนะคะ ทีนี้เนี่ยห้าเส้นเราก็ทราบไปแล้วนะคะ ทั้งห้าเส้นร้ายนะคะ ที่มีอยู่ในลายมือที่เราควรจะรู้หรือว่าควรต้องรู้นะคะ เพื่อนๆคะทีนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเมื่อรู้แล้วเนี่ย บางคนสงสัยแล้วว่าของฉันไม่มีแล้วฉันจะรู้ไปเพื่ออะไรคะโค้ช
ก็ไม่มีเนี่ยโค้ชหนึ่งก็ดีใจด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่รู้จักนะครับ และใครได้ดูนะครับ live สดวันนี้นะครับ แล้วให้เขาเห็นนะครับว่าวิดีโออันนี้มันมีอย่างนี้ แล้วคนรอบข้างเรานะฮะบังเอิญถ้ามีนะครับ ก็จะได้รู้ว่า จะหาทางป้องกันแก้ไขนะครับ หรือมาปรึกษาโค้ชหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่รู้ไว้เพื่อป้องกันครับก่อนที่เส้นต่างๆเหล่านี้จะทำงานจริง ซึ่งน่ากลัวมากครับ จากประสบการณ์โค้ชหนึ่ง
ค่ะโค้ชค่ะ รู้ไว้เพื่อป้องกันค่ะเพื่อนๆนะคะ เรารู้ดีกว่า ย่อมดีกว่าไม่รู้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะห้าเส้นร้ายในลายมือนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เห็นว่ามีประโยชน์นะคะ แชร์ไปได้เลยนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้ทราบกันได้รู้กันว่าในลายมือของเรานะคะ มีความสำคัญมากๆสำหรับชีวิตเรา เพราะว่าในลายมือก็คือแผนที่ชีวิต หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตของเราเรื่องราวต่างๆนั้นบรรจุไว้ในลายมือนะคะหนึ่งแชร์นะคะหนึ่งแชร์นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีเส้นเหล่านี้นะคะ เพื่อจะจะนำมาซึ่งการแก้ไขเขาจะได้ไม่หลงทาง หรือว่ากังวลอยู่ว่าฉันจะทำอย่างไรกุ้มเครียดนะคะ หลังจากจบ live ไปแล้วเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมย้อนหลังเนี่ยก็คือสามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบให้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมกันนะคะ